วิธีจัดการกับคนขี้อิจฉาโดยไม่ต้องเสียเวลาแก้แค้นค่ะ อย่าไปคิดแก้แค้นคนพวกนี้เลยนะคะ เพราะการที่เขาอิจฉาคนอื่น นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเป็นทุกข์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่ต้องไปลงมือทำอะไรสักอย่าง เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยค่ะเขากำลังมีปัญหากับชีวิตของเขา ยิ่งเขาอิจฉาเราแรงเท่าไหร่ แสดงว่าปัญหาชีวิตของเขาใหญ่มากเท่านั้น เพราะคนที่มีความสุขจะไม่มีเวลาไปอิจฉาใครค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาจะได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาอยากได้ คนที่มีความอิจฉาเรา เขาจะพยายามสกัดกั้นเราไม่ให้ก้าวหน้า เพราะเขาตัดสินไปแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเรา หน้าที่ของเราคือไม่จำเป็นต้องไปแคร์คนที่อิจฉานะคะ คนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักหาพวกที่มีความคิดคล้ายๆกันหรือเหมือนกัน คนพวกนี้นะคะจะชอบเกาะกลุ่มกัน คนที่มีความสุขตัวเองไม่ได้ ก็เลยพยายามหาวิธีทำยังไงก็ได้ ให้คนอื่นๆเนี่ยไม่มีความสุขเหมือนกับตัวเอง หน้าที่ของเราทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นทุกวันทุกวัน ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จและรวยมากขึ้นกว่าเดิม นั่นแหละค่ะที่จะทำให้คนที่อิจฉาคุณยิ่งร้อนรน เหมือนเอาไฟแห่งความริษยามาแผดเผาเขานะคะสิ่งที่เราจะรับมือสิ่งที่เราจะจัดการคือเราแค่ประสบความสำเร็จให้มากกว่าเดิม ฝากคำพูดสั้นๆไว้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ที่ไม่รู้จะจัดการกับคนขี้อิจฉายังไง เอาความสำเร็จของเราค่ะ ไปตบหน้าคนขี้อิจฉาซะ และเราทำตัวเองให้มีความสุขมากขึ้น พี่หญิงเชื่อว่าวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้เรานะคะมีความสุขและไม่ต้องไปแคร์คนอื่นให้มากค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ